สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาสรุปเลขเด็ดกันนะคะ สรุปเลขเด็ดของงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคค่ะ เสี่ยงโชค สลาก กินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ มาฟังกันเลยค่ะว่ามี เลขตัวไหนกันบ้าง ชุดหกตัว มีสี่แปด หนึ่งสอง สองศูนย์ ศูนย์หก แปดสี่ และหกห้าค่ะ ชุดหกตัวของงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ฟังอีกรอบนะคะ ชุดหกตัว สี่แปด หนึ่งสอง สองศูนย์ ศูนย์หก แปดสี่ และหกห้าค่ะ ถ้าฟังไม่ทันยังไงก็ย้อนไปรับชมในคลิปชุดหกตัวของงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้ลงไว้ก่อนหน้านั้นก็ได้นะคะ ถ้าฟังไม่ทันยังไง โดยส่วนตัวชุดนี้ก็ชอบ สี่แปด แล้วก็สองศูนย์นะคะ แล้วก็จะมีชุด สิบสอง ตัวค่ะ สามห้า ศูนย์เก้า เจ็ดห้า แปดสี่ ศูนย์ศูนย์ ห้าสาม สามเก้า หกหก แปดสอง สี่แปด ศูนย์หนึ่ง และหนึ่งหนึ่งค่ะ ชุด สิบสอง ตัว ทวนอีกรอบนะคะ ชุดสิบสองตัว สามห้า ศูนย์เก้า เจ็ดห้า แปดสี่ ศูนย์ศูนย์ ห้าสาม สามเก้า หกหก แปดสอง สี่แปด ศูนย์หนึ่ง และหนึ่งหนึ่งค่ะ ถ้าฟังไม่ทันก็ย้อนไปรับชมในคลิปชุดสิบสองตัวที่ได้ลงไว้ก่อนหน้านั้นก็ได้นะคะ มี สี่แปดแปดสี่ เหมือนกันกับชุดหกตัวเลยค่ะ โดยส่วนตัว ก็ชอบ ศูนย์ศูนย์ หกหก สี่แปด แปดสอง ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็จะมีชุดสามตัวตรงนะคะ สี่สามห้า สองศูนย์เก้า สามเจ็ดห้า ศูนย์แปดสี่ สองศูนย์ศูนย์ สามห้าสาม ห้าสามเก้า หนึ่งหกหก เจ็ดแปดสอง ห้าแปดสี่ สี่ศูนย์หนึ่ง และสามหนึ่งหนึ่งค่ะ ฟังอีกรอบนะคะ ชุดสามตัวตรง สี่สามห้า สองศูนย์เก้า สามเจ็ดห้า ศูนย์แปดสี่ สองศูนย์ศูนย์ สามห้าสาม ห้าสามเก้า หนึ่งหกหก เจ็ดแปดสอง ห้าแปดสี่ สี่ศูนย์หนึ่ง และสามหนึ่งหนึ่งค่ะ ถ้าฟังไม่ทันก็ย้อนไปรับชมในคลิปชุดสามตัวตรงที่ได้ลงไว้ก่อนหน้านั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเลขเด็ด เซียมซี จากวัดไร่ขิงนะคะ เสียงเซียมซีได้สองสี่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเลขเด็ดของงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วิเคราะห์พิจารณาให้ดีก่อน เสี่ยงโชคนะคะ ถ้าวิเคราะห์ถูกก็มีความเป็นไปได้มากอยู่ค่ะ ชุดสิบสองตัวของเราน่าลุ้นมากเลยนะคะ เชียร์ตลอดชุดสิบสองตัว ลงทุนพอประมาณนะคะ เป็นการเสี่ยงโชค ตัวที่เน้นก็สี่แปด สองศูนย์ ศูนย์ศูนย์ หกหก แปดสอง สามเก้า ค่ะ ชอบหลายตัวเลยค่ะ งวดนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิป คลิปนี้ก็มาสรุปเลขเด็ด ให้เพื่อนๆฟังกันเพลินๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ไว้พบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ